ครับพี่อันนี้ช่องเจ็ดแปดนะช่องเจ็ดแปดช่องเจ็ดแปดนี่ก็เป็นที่สไลด์เลยนะ
แต่เขาซื้อเพื่อว่า
นะครับเป็นที่สไลด์เลย
ได้รับปันผล
นะครับ
นะครับ ได้ให้เงินทำงาน
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
หรือ ลดความถดถอยของมูลค่าเงินเช่นเงินเฟ้อหรือพักเงินไว้ช่วงนึงเวลานี้ก็ได้เห็นไหม
ดันปุ๊บมาข้างเดียวแล้วเห็นปะมาข้างเดียวแล้ว เขี้ยวเขี้ยวมันเขี้ยวมันหักไงพี่เนี่ย
หรือไม่มีอะไรที่ลงทุนเท่ากับอันนี้ก็ได้ อยากที่เก็บเงินต้นเอาไว้อย่างอสังหาเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว เนี่ย เดี๋ยว
ผมถามว่า
เราปรับอยู่เงี้ยใช้งานได้เดี๋ยว
เป็นผมว่าอสังหาเนี่ยเป็นการลงทุนนะที่เป็น inflation hedge ได้ดีที่สุด
พอหันหลังไปสักพัก ไม่ได้แล้วเสียงหายแล้วออกข้างเดียวอะไร เงี้ยเนี่ยสไลด์มันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยทุกตัวเลย
ไหน จริง
นะครับ
อ่าแล้วเราหาเดว่าอะไรที่เป็น inflation hedge ได้ดีกว่า
เจ็ดแปด เก้าสิบสิ เก้าสิบ
หุ้นก็จะแล้วคนหุ้นก็จะตอบว่า
เก้าสิบ
สังเกตว่าในก็จะไม่
เก้าสิบนิ่งๆนะเก้าสิบนิ่งๆมันดูเหมือนจะใช้ได้นะสไลด์อ่ะ
เป็นที่ต้องทำด้วย เขาบอกว่าเขา
แต่มันไว้ใจไม่ได้ไงเดี๋ยวพอเราเผลอปุ๊บ
คนอะไรก็จะบอกนะ แล้วพี่ก็จะตอบว่าสังหา
หายละเสียงหายละ
เนี่ย
นะครับ เนี่ยอันเนี้ยออกข้างเดียวเนี่ยเห็นไหม
โอเคเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เนี่ยไม่มาเลยไม่ออกไม่ไม่มาเลยอีกข้างหนึ่งอะอย่างเนี้ย
ก็ ก็แล้วเรา หา
อย่างเนี้ยก็เป็นที่สไลด์เนี่ยสไลด์เนี่ย
หา เฉลี่ยไปแล้วกันนะครับหุ้นจะเฉลี่ยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัว segment เนาะหรือ Bitcoin หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทองคำก็แล้ว
นะครับ อ่าเนี่ยมาละอยู่ๆมาละนะครับ เราทำงานไม่ได้ทีแบบเนี้ยนะครับอยู่ๆมาหันหลังปุ๊บเสียงหายนะครับ ครับตัวนี้นะครับ Soundcraft นะครับ Signature สิบสองนะตัวนี้เมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะครับเปลี่ยนสไลด์ใหม่ทั้งหมดนะครับ สภาพก็ตามที่เห็นเลยเดี๋ยว ทำซ้ำเสร็จเนี่ยจะเห็นเลยว่าเหมือนใหม่เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเริ่มทำเลยครับ นี่ภายในหลังบอร์ดนะครับภายในหลังบอร์ดชุดนี้จะเป็น supply เออตัวเนี้ย ไอตัวนี้ supply ปกติดีสภาพดีเลย อ่าไม่อ่าไม่ไหม้เลยนะครับอ่าปกติเลยนะ สภาพดีเลยบอร์ด supply นะครับ ส่วน หลังบอร์ดตัวนี้ นี่น่าจะเป็นแถวช่องที่เจ็ดที่แปดแน่เลย เนี่ยที่มีปัญหานะที่พี่ว่าจะมีปัญหาเนี่ยเห็น ไอ ซี ขาเยิ้มๆนั่นลักษณะเหมือน ไอ ซี มันร้อนแล้วช็อตนะ สองตัวเนี่ยสองตัวเนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนี่ครับจุดสังเกตเวลาซ่อมเครื่องก็สังเกตจุดที่มีปัญหานะครับพี่อันนี้ภายในเลยนะรื้อออกมาแล้วนะมันมี นี่นะมีแจ็คตัวหนึ่งถอดออกไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวต้องหาวิธีนะครับ ก็ก็เป็นบ่อยครับแบบนี้นะเป็นหลายตัวอยู่ ถอดถอดได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ อันนี้นะสภาพบอร์ดนะ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ขี้หนูนะพี่เนี่ย เนี่ยเศษกระดูกเศษอาหารเนี่ยนะครับเศษกระดูกเศษอาหาร หนูมันเอาไปกินเนี่ย แล้วก็น่าจะ น่าจะกินอยู่อยู่บนมิกเลยเนี่ยผมว่านะ ถึงว่าเห็นมันแบบเลอะๆแบบ มันนั่นมากอะนะครับ เนี่ยกระดูกนะฮะกระดูก เนี่ยหนูมันเอาไปกินนะแล้วมันร่วงไปในมิกเนี่ยมันหนูมันคงไม่ได้เข้าไปในมิกหรอกมันก็ ผมว่ามัน ไปอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยไปอยู่ข้างบนเนี่ย กินแล้วมันก็ร่วงไปในเนี่ยครับ เนี่ย แต่ไม่ได้ไม่ได้กลิ่นฉี่หนูเลยนะจริงๆนะ เออไม่ได้มีกลิ่นสาบๆอะนะครับเนี่ยสภาพตามนี้เลยที่เห็นเนี่ยครับ จริงๆสภาพบอร์ดภายในอะ ความใหม่เก่าเนี่ยมันยังใหม่อยู่นะจริงๆน่าปัญหาหนูเลยเนี่ย ปัญหาเพราะหนูเลยนะครับ แล้วก็สไลด์ก็ดูแล้วก็มีมีมีเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะอย่างสองอันเนี่ยเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ มีซ่อมมา โดนรื้อซ่อมมาพอสมควรละนะครับ ตรงนี้เนี่ยขี้หนูนะครับขี้หนู นะครับแล้วก็เนี่ยพวกเศษอาหารเศษกระดูกนะครับ เพียบเลย อ่ะโอเคพี่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเช็คล้างอาบน้ำทำให้สะอาดเหมือนใหม่เลย ครับพี่ ครับรื้อออกมาแล้วก็หน้าเพจเราก็จะเห็น ชัดเจนเลยนะความสกปรกมันนะ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องคีน ให้เหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวคีนล้างปุ๊บเหมือนใหม่เลยตัวนี้นะครับ ก็จะมีน้ำยา มีน้ำยาล้างนะล้างพร้อมเคลือบกันสนิมกันความชื้นไปด้วยเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับโอ้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ไม่ได้ไปล้างน้ำไม่ได้ใช้น้ำนะครับตัวนี้มีน้ำยานะมีน้ำยาล้างนะครับล้างเพจล้างบอร์ดให้สะอาดนะครับ ล้างหน้าเพจให้สะอาดนะตัวนี้มีน้ำยานะไม่ได้ใช้น้ำนะห้ามใช้น้ำเด็ดขาดเลยนะครับตัวนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ พอนานไปปุ๊บ สีลอกบวมเป็นสนิมนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้ำมีน้ำยาล้างทำความสะอาดแล้วก็ล้างไปด้วยแล้วก็เคลือบไปด้วยเลยเคลือบกันสนิมเคลือบเคลือบกันความชื้นนะตัวนี้ พวกละอองน้ำความชื้นมาเกาะปุ๊บมันจะไหล ไหลคีนทิ้งไปเลยนะครับมันจะไม่ซึมเข้าเนื้อ เพจนะครับ ทำความสะอาดเหมือนใหม่เรียบร้อยนะครับตัวนี้อาบน้ำเหมือนใหม่นะครับ เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะครับเช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตนะครับตัวนี้เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดนะครับตัวนี้ สไลด์เก่านะครับถอดออกมาแล้วนะสไลด์เก่านะครับ นะครับสภาพน่าเปลี่ยนเลยนะครับ คาร์บอนมันมีปัญหาแล้วก็เขี้ยวมันมีปัญหานะครับ เสียงมันจะมามาให้หาย เนี่ยสภาพบอร์ดนะ สภาพบอร์ดเนี่ยโดน ส่วนหนึ่งโดนมีฉี่หนูนะครับเดี๋ยวให้ดูรอยนะครับฉี่หนูมันเริ่มกัดลายปริ้นแล้วนะครับ ฉี่หนูมันเริ่มกัดลายปริ้นแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยที่เห็นดำๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องขูดให้เป็นเห็นเนื้อของปริ้นเป็นเส้นทองแดงเลยนะครับตัวเนี้ย เนี่ยฉี่หนูมันเริ่มกัดนะครับ นี่นี่อีกอันหนึ่งเห็นไหม เนี่ยมันเริ่มกัดแล้วแต่ว่าปริ้นยังไม่ทันขาดนะครับ อันนี้ เวลามีปัญหาจะมีผลเรื่องเสียงซ่าเสียงเดือดนะตัวนี้ เสียงเสียงซ่าเสียงเดือดนะ เอามาให้หายนะครับ อ่ะโอเคครับ ครับคลีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่แล้วก็เอาน้ำยา ล้างไล่แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็อย่าอย่าอย่าให้มันโดนอีกแล้วก็ อย่าให้โดนพวกฉี่หนูอีกแล้วก็พวกความชื้นนะ อ่านี่นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือในการทำความสะอาดนะครับ <laughs> พู่กันเนี่ยครับ เข้าง่ายที่สุดเนี่ยพวกเนี้ยนะ ตามร่องเนี่ยทำความสะอาดนะให้หมดนะทุกร่องทุกทุกที่ทุกจุดนะ นะครับ ล้างทำความสะอาดตรงเนี้ยก็ใช้ ทินเนอร์ที่ล้างไอ้นี่แหละนะครับทินเนอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทินเนอร์ที่ล้างล้างบอร์ดนะครับ ตรงเนี้ยมันจะไปช่วยฆ่า จะไปช่วยฆ่าไอ้ พวกฉี่หนู นะครับ ไม่ให้มันทำงานต่อ นะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มีน้ำยาอีกตัวหนึ่ง ทาเคลือบเข้าไป กันความชื้นอีกทีนะครับ อ่ะ โอเค ทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่ตรงนี้แล้วเดี๋ยว ก็ใส่สไลด์แล้วครับเดี๋ยวใส่สไลด์ใหม่ใส่สไลด์ใส่สไลด์ใหม่แล้วก็ test ได้ละ นะครับ ก็ใส่สไลด์ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นสไลด์ใหม่นะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับ ก็ เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่ เช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมด กรณีเนี้ยใช้ได้ไปใช้ไปได้เลยนะครับเหมือนสองสองปีขึ้นไปสามปีขึ้นไปใช้ได้เลยนะครับ ดูแลเรื่องความชื้นเรื่องฝุ่นให้ดีๆก็ใช้ได้เลยครับสองปีสามปีขึ้นไปนะครับ ลูกค้าบางคนกลับมาเนี่ยประมาณห้าปี สไลด์ยังโอเคอยู่เลยนะครับ มีปัญหาแค่สกปรกก็เช็คล้างทำความสะอาดนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปไปประกอบแล้วก็ test นะครับ ครับสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ mix ตัวนี้นะครับ อ่าการซ่อมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ test ไปแล้วก็ใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับ
เลยจึงเอาปืนลง ปรากฏว่ามีน้ำไหลโกรกออกจากกระบอกปืนของตาทอง หลวงพ่อเงินจึงดุสำทับไปว่า นี่ถ้าไม่ใช่พี่ชายข้า ข้าจะตีให้บ้าง จากนั้นตาทองจึงเดินก้มหน้า
อ่า เจ็ดแปดใช่ไหมหนักๆนะ
ครั้งนี้เป็นที่โจษจันกันไปทุกตำบล
เจ็ดแปดนะครับนี่
เห็นความเข้มขลังในอาคมของหลวงพ่อเงิน ต่างก็มาขอเครื่องรางของขลังกันไม่เว้นวันเลยทีเดียว โดยตาทองผู้นี้เป็นพี่ชายแท้ๆของหลวงพ่อเงิน
ต้องเทสแบบนี้นะครับ
แกเป็นนายกองสวยรัชชูปการ มีความรู้ทางด้านหมอแผนโบราณมากในสมัยนั้น
นิ่งสนิทครับพี่ไม่มีปัญหา
จากการที่แกได้รับหน้าที่ให้เก็บสวยน้ำผึ้ง
คีนเหมือนใหม่เลยนะครับ
จึงได้บรรดาศักดิ์เป็นท่านขุนภุมรา
ทีนี้อ่านี่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
จากเหตุการณ์ที่แกใช้อาวุธปืนข้ามไปยิงหลวงพ่อได้ ทั้งๆที่หลวงพ่อท่านเป็นน้องชาย อีกทั้งยังครองผ้าเหลืองเป็นพระ
อ่าใช้งานได้ดีเหมือนใหม่เลยครับพี่ตอนนี้นะตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าไอ้พวกปุ่มกดฝาครอบนะ clean อยู่ตอนนี้เอาไปอบอยู่นะครับ อบให้แห้งสนิทก่อนนะครับ clean ทำความสะอาดใหม่เลยนะครับพี่เดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวใส่ใส่หมดแล้วก็ทำคลิปให้อีกรอบนึงนะครับพี่นะ
พี่ชายของท่านจึงให้ลูกศิษย์คนหนึ่ง
อ่าครับพี่เรียบร้อยครับ
นำผ้าไตรไปช่วย
ครับพี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ดูโอเคแล้วนะเหมือนใหม่แล้วนะจริงๆเสียงเสียงก็ค่อนข้าง โอเคเลยนะปกติเลยนะครับ เสียงค่อนข้างโอเคปกติเลยนะครับ
มีความดุร้ายน่าพรั่นพรึง แท้จริงมันก็เป็นสัตว์สายพันธุ์หนึ่งที่ต้องเสาะหาอาหารมาระงับความ
นะครับ แต่ทีนี้ พอเวลาเช็คเงียบแล้วปุ๊บยังไม่ผ่านนะ อาจจะเช็คให้ดูก่อนเนี่ยหนึ่งปุ๊บไม่มีสัญญาณนะ โอเคนะอันเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยโอเค แบบนี้โอเคนะ แบบนี้โอเค อ่านี่เริ่มมีปัญหานะ ซ่านะ ซ่าเบา ตัวนี้ ซ่านะครับ นี่ก็ซ่า กดวอลลุ่มแล้วมีปัญหา นะนี่ตัวนี้มีปัญหานะครับ อันนี้ไม่มีเสียงแต่ไฟปุ๊บแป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 ๊บเห็นไหม ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เหมือนกันอ่าไม่มีเสียงแต่แป๊บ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 มีไฟ อ่าแบบนี้ยังไม่ปกติยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ นะครับพี่เนี่ยไม่ไม่ไม่ปล่อยผ่านนะพี่ว่าเช็คละเอียดนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยเช็คให้ละเอียดครับพี่เดี๋ยว เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อนครับสามช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะรุ่นนี้นะ นะครับเนี่ย แล้วกด เห็นไหมครับไม่มีสัญญาณป้อนเข้านะ แบบนี้ผิดปกตินะครับ กดแล้วปุ๊บต้องไม่มันต้องไม่เป็นแบบนี้นะฮะสังเกตไฟไหมมีเสียงออกเลยนะปึกปักปึกปัก เบาๆ อย่างเงี้ยผิดปกตินะตรงนี้ต้องแก้นะครับ อ่าเดี๋ยวแก้ตรงนี้ให้ก่อน ครับพี่เดี๋ยวคืนนี้อัปเดตไว้ประมาณนี้นะอ่ายังไม่จบนะเดี๋ยวน่าจะต้องทำต่อต้องรื้ออีกรอบนึงนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมไฟมิวตัวเนี้ยไม่ติดเห็นไหมไฟมิวไม่ติดนะครับ แล้วก็ดวงนี้ไฟมิว
ได้ ปลุกเสกพระพุทธ
แต่ทำงานนะ
เพราะสำเร็จเป็น
ทำงานตามระบบแต่ไฟไม่ติดนะครับ
ตะ ที่เราได้สร้าง
ตัวนี้ ไฟไม่ติดนะฮะ
ที่เรียก อาภิ ควรจะเรียกว่าพิธีสมโภชพระ
น่า น่าจะมาจาก สาเหตุน่าจะมาจากนี่แหละไอ้ที่โดนฉี่หนูเนี่ยนะครับ
หรือพิธีนมัสการพระ จึงจะถูกต้องตามความเป็นเชื่อ
น่าจะไปกัดรอยปิ้นขาดตรงไหนนะครับเดี๋ยว
สำหรับการทำน้ำมนต์ก็
พรุ่งนี้ไล่อีกสักหน่อย
ส่วนมากมักจะใช้
อีกแป๊บหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ครับพี่
บทมงคลจักรวาลน้อย
เดี๋ยวเหลือเหลือเก็บรายละเอียดนี่นะครับ
สมัยก่อนผู้